บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมประเด็นที่สองครับวะอัมมาอัลมัสอะละตุอัซซานียะตุ วะฮิยะอิซาซะฮะอันอิตติบะอัลอิมามฟิรรุกูอ์ฮัตตาซะจดัลอิมามุฟะอินนะกอมันกาลูอิซาฟาตุอิดรักุรรุกูอ์มะฮุฟะกัดฟาตัตุรรกอะฮ์วะวะญะบะอะลัยฮิกอฎออูฮาวะกอมุนกาลูยะตัดดุบิรรกอะฮ์อิซาอัมกะนะฮูอัยยะติมะมินัรรุกูอ์กับลยะกูมัลอิมามอิลารกอะฮ์อัซซานียะฮ์วะกอมุนกาลูยัตตะบิอุฮุวะยะ ตัดดุบิรกะฮ์มาลัมยัรฟะอิมามรอซูมินัลอินฮินะฟิรกะฮ์อัซซานี وهذا اختلاف موجود لأصحاب مالك وفيه تفصيل واختلاف بينهم وبين يكون عن نسيان أو أن يكون عن زهام وبين يكون في جمعة أو في غير جمعة มัสลานี้ละเอียดยิบ ปลีก ย่อยเลยนะครับจะมีการเจาะลึกมากนะครับในประเด็นที่ว่าตกลงในกรณีของการลืมเนี่ย ลืมรุกัวพร้อมกับอิหม่ามเนี่ย เสียละหมาดไหม โดยเฉพาะในหมู่ของมัซฮับอิหม่ามมาลิกนะครับมัซฮับอิหม่ามมาลิกีเนี่ยก็จะมีคลับเยอะเลยถ้าเกิดเป็นทัศนะอื่นอาจจะไม่ค่อยซีเรียสส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าไงครับก็ให้รีบๆทำไปแล้วกัน กลับมาอธิบายมัสละนี้อีกครั้งหนึ่งครับการลืมในที่นี้คืออะไรครับคือเราละหมาดตักบีรพร้อมอิหม่าม ไม่ใช่แบบเคสแรกเคสแรกนี่คืออิหม่ามตักบีรไปแล้วเราเพิ่งมาทีหลัง แต่เคสที่เรากำลังพูดคุยกันเนี่ยอิหม่ามตักบีรอัลลอฮุอักบัรแล้วก็อัลลอฮุอักบัร ยืนกอดอกอยู่เนี่ยแหละพี่น้อง ทีนี้อิหม่ามรุกัวอัลลอฮุอักบัรเอาเราเราไม่ทันเราอาจจะลืมอาจจะอะไรก็ตามแต่อิหม่ามซามิอัลลอฮุมันฮามิดะแล้วก็อัลลอฮุอักบัรสุญูดแล้ว ถามว่ามีไหมเคยเห็นบ้างครับผม เคยเห็นบ้างบางทีอาจจะเพราะ เป็นไปได้หลักๆเลยก็คือว่าลืมนั่นแหละหรือว่าแบบมึนหรือว่าอะไรก็ตามแต่หรือเป็นไปได้อย่างนึงก็คืออะไรครับ บางทีมันแน่นนะอย่างเวลาเราไป ช่วงไปทำอุมเราะห์ไปทำฮัจญ์อย่างเงี้ยครับบางทีคือ จะรุกัวรุกัวไม่ได้พี่น้องคือมันแน่นมันเบียดมันกีดมันโดนดันโดนผลักโดนอะไรบางทีอิหม่ามเปลี่ยนอิริยาบถแล้ว ซึ่ง ในที่เนี่ย เขาบอกว่าไงครับทำไมเขาถึงมามองประเด็นนี้กันเพราะหะดีษนบีใช้คำว่าใครทันรอกะรุกัวอิหม่ามเขาทันละหมาดแต่นี่คือไม่ทันรุกัวไงอิหม่ามเปลี่ยนอิริยาบถไปอิริยาบถอื่นแล้วบางทีอิหม่ามสุญูดแล้วบางทีอิหม่ามลุกมายืนรอกะที่สองแล้วบางคนยังยืนอยู่บางคนหลับในก็มีในกรณีเนี่ยครับนักวิชาการก็มีการถกกันซึ่งเป็นการถกซึ่งเป็นการตีความเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะกลับไปเนี่ยอยู่ตรงประเด็นที่ว่ามะอิหม่ามกับมะมุมเนี่ยต้องไปพร้อมๆไปทยอยกันใช่ไหมมะมุมต้องตามอิหม่ามทุกอิริยาบถใช่ไหมถ้าเกิดพลาดไปสักสองอิริยาบถของอิหม่ามเนี่ย ถือว่าไม่ทันใช่หรือเปล่าคือถ้าไม่ทันต้องกอดอถูกไหมครับถ้าไม่ทันต้องกอดอถ้าไม่ทันรุกัวแปลว่าต้องละหมาดใหม่ อันนี้คือตามที่อิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์มองก็คือถ้าคุณไม่ทันรุกูอ์ของอิหม่ามอิหม่ามไปสุญูดแล้วหรืออิหม่ามไปอิริยาบถแล้วแปลว่าคุณไม่ทันละหมาดคุณต้องมาละหมาดใหม่ ซึ่ง ในประเด็นนี้ครับในคำอธิบายเนี่ย เมื่อเราอธิบายไปปุ๊บก็ วัลลอฮุตะอาลาอาลัมครับผมสรุปแบบ กำปั้นทุบดินนะครับพี่น้องบางท่านอาจจะบอกว่าเช่นนั้นนะครับผมโอเคครับในส่วนของฟิกมุกอรอนนะครับวันนี้เราหยุดกันแต่เพียงครั้งนี้อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับเราจะพักกันสักครู่ในวันนี้เดี๋ยวกลับมาคุยกันเกี่ยวกับพระนามของอัลลอฮ์ครับอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซักฟิรุอินฮุวัลกอฟูรอัรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม